เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่ซีเอราเคาน์ตี้ รัฐนิวเม็กซิโก ปี 2010 บริษัทอวกาศเอกชน Celestis ได้เปิดตัวหนึ่งในบริการส่งศพขึ้นสู่อวกาศแบบเอกชนครั้งแรกของโลก เป็นบริการฌาปนกิจรูปแบบใหม่ที่แปลกไม่เหมือนใคร ซึ่งออกแบบมาเพื่อผู้ล่วงลับโดยเฉพาะ สิ่งที่บริษัทแห่งนี้ทำ คือการส่งขี้เถ้าจากการเผาศพของผู้เสียชีวิตออกสู่อวกาศ เช่นขี้เถ้าของยีนรอดเดนเบอรี รวมถึงกอร์ดอนคูเปอร์ นักบินอวกาศผู้เคยมีส่วนร่วมในโครงการเมอร์คิวรีของนาซา ก็เคยถูกส่งออกไปในลักษณะเดียวกัน Celestis จะเช่าช่องว่างบนจรวดขนส่งดาวเทียมหรือสัมภาระอื่นๆ ซึ่งถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรอยู่แล้ว โดยบริษัทจะบรรจุขี้เถ้าจำนวนเล็กน้อยเพียง 7 กรัมในภาชนะขนาดจิ๋วเพื่อส่งออกไปนอกโลก สำหรับบางคนมันอาจดูน่าประหลาดใจ แต่สำหรับอีกหลายคนแล้ว นี่คือความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสส่งร่างที่ถูกเผาแล้วออกไปสู่ห้วงอวกาศ คำถามที่น่าสนใจก็คือ นี่อาจเป็นการสะท้อนถึงพิธีกรรมโบราณที่มนุษย์เคยปฏิบัติกันมาแล้วหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เรือ หรือสัญลักษณ์บางอย่างที่ใช้ในพิธีศพของฟาโรห์หรือกษัตริย์ เพื่อเตรียมพร้อมให้ผู้ล่วงลับเดินทางกลับสู่สวรรค์ แต่เหตุใดมนุษย์จึงปรารถนาที่จะส่งคนที่เรารักขึ้นไปในอวกาศหลังความตาย หรือแท้จริงแล้ว มันเป็นการตอบสนองต่อความต้องการบางอย่างที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ความปรารถนาที่จะกลับคืนสู่ดวงดาวเมื่อชีวิตจบลง และในมุมหนึ่งมันอาจสะท้อนถึงความเชื่อดั้งเดิมของมนุษยชาติ ที่ว่าสวรรค์หรือโลกอุดมคตินั้นอยู่เหนือขึ้นไป อยู่ไกลออกไปจากโลกของเราอย่างไร้ขอบเขต เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจไม่น้อย ที่ผู้คนซึ่งมีบทบาทในการริเริ่มแนวคิดเช่นนี้ มักจะเป็นผู้มองการไกล ผู้ที่มีวิสัยทัศน์ก้าวล้ำ และเปี่ยมด้วยความฝันในการนำพามวลมนุษยชาติออกเดินทางสู่ห้วงอวกาศ เพื่อค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่อยู่เหนือความเข้าใจของเรา พวกเขาใฝ่หาเส้นทางแห่งการค้นพบใหม่ พยายามหาคำตอบว่าณจุดใดในเอกภพนี้อาจมีสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับเรา และน่าสนใจยิ่งนัก ที่ในอนาคตแนวโน้มเช่นนี้จะยิ่งเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง มนุษยชาติจะค่อยๆ ปรับตัวให้เข้าใจแนวคิดของบรรพบุรุษมากขึ้น อาจถึงจุดที่ครั้งหนึ่งในอนาคต เราจะสามารถส่งร่างมนุษย์ทั้งร่างออกเดินทางไกลสู่อวกาศอันลึกสุด เพื่อเชื่อมโยงกับเหล่าบรรพชนผู้จากไป ในมุมมองของคนในอดีต เราทุกคนล้วนเกิดจากดวงดาว ทั้งจักรวาลก็ล้วนเกิดขึ้นจากผงธุลีของดวงดาว และด้วยเหตุนี้สำหรับใครบางคนจึงดูเป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่ง ที่จะปรารถนาให้ขี้เถ้าหลังความตายของตนได้กลับคืนสู่ห้วงจักรวาลอีกครั้ง ดังเช่นที่เคยเป็นมาในโลกโบราณ ในอดีตมนุษย์ถูกมองว่าเป็นวิญญาณอมตะ ที่เพียงแค่แวะเวียนมาเกิดในร่างมนุษย์ชั่วคราว ก่อนจะเวียนว่ายตายเกิดและกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่า ความเชื่อนี้เข้าใจได้ว่า มีบางสิ่งในตัวตนของแต่ละคน ที่ดำรงอยู่ต่อไปแม้ร่างกายจะดับสูญลงแล้วก็ตาม สุสานจึงเปรียบเสมือนบ้านอมตะสำหรับส่วนลึกของตัวตนที่ยังมีชีวิตอยู่หลังความตาย เป็นไปได้หรือไม่ อย่างที่นักวิจัยบางคนตั้งข้อสังเกตว่า มนุษยชาตินั้นพยายามเชื่อมโยงกับจุดกำเนิดจากนอกโลกมาอย่างยาวนาน หากคำตอบคือใช่ สุสานโบราณที่กระจายอยู่ทั่วโลก อาจถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่อวกาศหลังความตาย ไม่มีใครล่วงรู้ได้แน่ชัดว่า บรรพบุรุษในยุคแรกเริ่มคิดอะไรอยู่ ขณะเงยหน้ามองท้องฟ้าในยามค่ำคืน บางทีพวกเขาอาจรู้สึกตัวเล็กลงเมื่อเทียบกับความกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตของเอกภพ บางทีพวกเขาอาจสงสัยว่าดวงดาวที่ลอยอยู่บนนั้นคืออะไร และบางทีพวกเขาอาจเริ่มจินตนาการเรื่องราวในตำนาน กำเนิดเทพเจ้า เทพธิดา และสิ่งมีชีวิตจากโลกแห่งจิตวิญญาณที่สถิตอยู่เหนือชั้นฟ้า อาจด้วยเหตุนี้ วิหารโบราณจำนวนมากทั่วโลกจึงถูกออกแบบให้สอดคล้องกับตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้า เพราะบรรพชนของเรากำลังสร้างสิ่งปลูกสร้าง เพื่อให้เทพเจ้าบนฟ้าสามารถมองเห็น และเพื่อให้ดวงวิญญาณสามารถเดินทางสู่เทพเจ้าเหล่านั้นได้โดยสวัสดิภาพ สิ่งที่บรรพบุรุษพยายามสื่อผ่านโบราณสถานเหล่านี้ ก็คือความเชื่อที่ว่า วิญญาณจะออกเดินทางสู่หมู่ดาว สู่ห้วงจักรวาล และไม่ว่าที่ใดในโลก พิธีกรรมการฝังศพที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันก็ปรากฏขึ้นอย่างแพร่หลาย สุสานต่างๆ อาจเชื่อมโยงกันทั้งด้วยรูปแบบ สัญลักษณ์และความเชื่อที่ยึดถือร่วมกัน ทั้งหมดนี้เพื่อมุ่งสู่สิ่งเดียวกัน คือการส่งผ่านจิตวิญญาณอย่างสงบสุข จากโลกแห่งชีวิตสู่โลกหลังความตาย นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณให้ความเห็นว่า เป็นไปได้หรือไม่ ห้องเก็บศพในยุคโบราณถูกสร้างขึ้นจากความรู้ที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาสู่บรรพบุรุษของเรา โดยสิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้า และหากเรื่องนี้เป็นความจริง เราอาจมีโอกาสได้กลับไปพบกับพวกเขาอีกครั้ง เรื่องราวลี้ลับของการเดินทางไปยังโลกอื่น เมฆเรืองแสงที่ลอยลงมาจากท้องฟ้า เสียงประหลาดที่ดังกังวานลงมาจากเบื้องบน และการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตลึกลับเหนือธรรมชาติที่มักจะมาพร้อมกับภาพนิมิตของอนาคต คำถามสำคัญที่มนุษย์เราต้องหันกลับมาทบทวนก็คือ เทพเจ้าเหล่านั้นคือใครกันแน่ พวกเขาเป็นเพียงจินตนาการของบรรพบุรุษ หรือเคยมีอยู่จริง เหล่าศาสดาในโลกยุคโบราณเป็นผู้ส่งสารจากพระเจ้า หรือพวกเขาได้รับความรู้จากแหล่งที่ลึกลับยิ่งกว่านั้น บางทฤษฎีเชื่อว่า ศาสดาเหล่านี้เป็นผู้ถูกเลือกให้เป็นกระบอกเสียงของพลังจากนอกโลก พลังที่มีเป้าหมายเพื่อควบคุมโลกใบนี้ให้เป็นไปตามแผนของพวกเขา ผู้คนนับล้านทั่วโลกเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกในอดีต หากเรื่องนี้เป็นความจริง มนุษย์ต่างดาวในสมัยโบราณอาจมีบทบาทในการกำหนดเส้นทางของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และหากเป็นเช่นนั้น บางทีเราอาจสามารถพบเบาะแสได้ จากเรื่องเล่าของเหล่าศาสดาในยุคโบราณและคำทำนายลึกลับของพวกเขา ภูเขาเกเบล คาซัมเอตารีฟ ประเทศอียิปต์ ภูเขาลูกนี้ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเลทรายไซนาย เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวพันกับเหตุการณ์แห่งโชคชะตาที่สำคัญที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ทางศาสนา เป็นที่เชื่อกันว่า ที่นี่คือสถานที่ซึ่งโมเสส ศาสดาคนสำคัญของชาวยิวและคริสเตียน ได้ประสบกับพุ่มไม้ที่ลุกไหม้โดยไม่มอดไหม้ และในเวลาต่อมา ยังเป็นจุดเดียวกันที่เขาได้รับบัญญัติ10ประการจากพระเจ้า แต่คำถามสำคัญก็คือ เหตุการณ์นั้นคือการพบพระเจ้าจริงๆหรือไม่ หรือว่าโมเสสเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ที่ถูกเลือกขึ้นมาอย่างสุ่มโดยพระเจ้า หรือเขาอาจมีพรสวรรค์บางอย่าง ความสามารถโดยกำเนิดในการสื่อสารกับพลังงานเหนือธรรมชาติ ในวรรณกรรมลึกลับจากทั่วโลก ต่างมีการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่สิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้า เช่นเทพเจ้าหรือสิ่งเหนือธรรมชาติบางอย่าง ได้ลงมายังโลกและแทรกแซงเหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นพลังที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ในพระคัมภีร์ไบเบิล โมเสสเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เด่นชัด เขาเป็นหนึ่งในผู้นำที่ได้รับการชี้นำจากฟ้า เหมือนกับว่ามีเทพเจ้าอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือให้บรรลุเป้าหมายที่สูงส่ง นอกจากเรื่องราวของศาสดาโมเสสแล้ว คัมภีร์ไบเบิลของทั้งชาวยิวและคริสเตียน ยังเต็มไปด้วยบันทึกของศาสดาคนอื่นๆที่มีประสบการณ์คล้ายคลึงกัน ศาสดาคือองค์ประกอบสำคัญที่พบได้ในเกือบทุกสังคมโบราณ พวกเขาเปรียบเสมือนตัวแทน ผู้เชื่อมโยงโลกของมนุษย์กับโลกของเทพเจ้า และโลกอมตะที่อยู่ระหว่างเทพเจ้าและมนุษย์ ศาสดาถูกมองว่าเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นสื่อกลาง ทำหน้าที่ถ่ายทอดสารที่มีที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยสิ่งที่น่าสนใจคือข้อความเหล่านี้ไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงการประทับอยู่ของพระเจ้าในตัวศาสดาผู้นั้นด้วย นั่นหมายความว่า เมื่อมีผู้ใดได้ยินคำของศาสดา ก็เปรียบเสมือนได้สัมผัสกับการปรากฏตัวของพระเจ้าเอง ไม่ใช่เพียงการรับสารจากพระองค์เท่านั้น และเมื่อศาสดาผู้เป็นที่ยอมรับในชุมชนกล่าวว่า พระเจ้าทรงกริ้วในบางสิ่งบางอย่าง และผู้คนจำเป็นต้องกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อลบล้างความไม่พอพระทัยนั้น พวกเขาก็จะรีบปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อสงสัย แต่อะไรคือที่มาของข้อความเชิงพยากรณ์เหล่านี้ มันเป็นจริงหรือไม่ ที่คำพูดเหล่านี้มีต้นกำเนิดจากพระผู้เป็นเจ้า นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณบางคนเชื่อว่า อาจมีคำอธิบายอื่นที่แตกต่างออกไปเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า เรื่องราวเหล่านี้อาจไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาโดยตรง หากแต่เป็นเหตุการณ์ประหลาดที่ศาสดาเหล่านั้นได้ประสบกับสิ่งมีชีวิตลึกลับบางอย่าง ซึ่งอาจไม่ได้มาจากโลกใบนี้เลยก็เป็นได้ ศาสดาและคำทำนายต่างๆ เป็นหลักฐานชัดเจนว่า สิ่งมีชีวิตชั้นสูงเหล่านี้ได้ส่งคำแนะนำมา เพื่อช่วยให้มนุษย์สร้างสรรค์อารยธรรมก้าวไปข้างหน้า และแม้กระทั่งเตือนล่วงหน้าถึงอนาคตว่า สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้น และมนุษย์จำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อม คำถามที่น่าสนใจก็คือ เป็นไปได้หรือไม่ ที่สิ่งมีชีวิตนอกโลกได้ติดต่อกับศาสดาโบราณเหล่านี้ คำตอบอาจถูกเปิดเผยได้จากการสำรวจเรื่องราวของโมเสส ซึ่งบันทึกไว้ในหนังสืออพยพของพันธสัญญาเดิม ที่มีอายุมากกว่า 3,000 ปี การพบปะครั้งแรกของโมเสสกับพระเจ้าปรากฏในบทที่ 3 ของหนังสืออพยพ โมเสสได้พบกับพุ่มไม้ไฟลุกไหม้ แต่กลับไม่ถูกทำลาย และพระเจ้าก็ทรงตรัสกับเขาจากพุ่มไม้นั้น โดยมอบหมายภารกิจให้ปลดปล่อยชาวฮีบรูที่ถูกกดขี่ในอียิปต์ นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณบางคนเชื่อว่า พุ่มไม้ไฟลุกไหม้นี้อาจเป็นอุปกรณ์จากนอกโลก เครื่องจักร หรือแม้กระทั่งยานอวกาศชนิดหนึ่งก็เป็นได้ และถ้าเป็นเช่นนั้น โมเสสกำลังสื่อสารกับใครหรือกับสิ่งใดกันแน่ บางทีคำตอบเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมนุษยชาติ และความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตจากจักรวาลอื่น อาจรอวันเปิดเผยในอนาคตที่ใกล้เข้ามา เพราะไม่ว่าจะเป็นตำนานหรือความจริง สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มนุษย์เรายังคงมองขึ้นไปบนท้องฟ้า อย่างหวังและใฝ่ฝันที่จะได้สัมผัสกับความลึกลับอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด